ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชมโมเมพาเพลินมานานๆนะคะ คุณจะรู้ว่าโมเมเป็นคนที่มีปัญหาผิวไม่น้อยทีเดียวค่ะ รอยสิว ริ้วรอยนิดหน่อยเพราะดิฉันเอชแล้วแต่งหน้าเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะติดทนนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างไหมในโลกนี้ ที่จะช่วยให้ผิวของเราดีขึ้นได้นอกจากการประโคมครีมจากด้านนอกเข้าไปค่ะ เพราะมีปัญหาหนักขนาดนี้นะคะโมเมก็เลยคิดทำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ขึ้นมา เย้ Winky Baby Plus นะคะ หลังจากที่ไปปรึกษามาแล้วเนี่ย ก็ค้นพบว่าเราจะต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้าไป เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมีหลายตัวที่ไม่สามารถผลิตได้ด้วยตัวเองค่ะ หลังจากทดลองรับประทานด้วยตัวเองแล้วจนพอใจ ก็เลยบอกเขาว่า เฮ้ย ทำไมเราไม่เอาสิ่งนี้มาแชร์คุณผู้ชมโมเมพาเพลินบ้างล่ะ ซึ่งส่วนประกอบสำคัญก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ กลูตาซีช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส High Advanced Collagen Tripeptide ช่วยลดรอยย่นให้ใบหน้าของเราได้ด้วยค่ะไฮยารูลอเพียว ผิวมันดูเด้งๆ อิ่มน้ำนั่นเองค่ะ ไลโคปีนจากมะเขือเทศ ช่วยลดการเกิดสิว แอสตาแซนตินค่ะ ออกแดดแล้วไม่ดำไม่คล้ำขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องของวิธีการรับประทานง่ายมากเลยนะคะ ทานวันละหนเดียวเองค่ะ ก่อนนอนนะคะ สอง แคปซูล มั่นใจได้ว่าปลอดภัยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีอย.เรียบร้อยค่ะ ถ้าเกิดอยากจะผิวสวยเรืองแสงสวย สาม มิติกับโมเมนะคะ ก็ติดต่อได้ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ ก็สวยไปด้วยกันนะคะ กับ Winky Baby Plus